สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำข้อควรระวังนิดนึงนะครับในการเปลี่ยนจระบีล้อรถหัวลากนะครับ GXZ 360 นะครับในเมื่อเราทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับอัดจระบี ล้างใส่ทุกอย่างเข้าไปเรียบร้อย มันมีข้อควรระวังในขั้นตอนการประกอบนะครับ เป็นขั้นตอนที่ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยได้คำนึงถึงคือน็อตครับน็อตตัวนี้ จะเป็นตัว ล็อกล้อไม่ให้หลุดนะครับถ้าน็อตไม่ดีหรือเกลียวไม่ดีนะครับจะเกิดปัญหาล้อหลุดอย่างที่ทุกท่านเห็นตามท้องถนนฉะนั้นก่อนจะประกอบเราต้องมีการทดสอบเกลียวก่อนนะครับ ต้องเข้าได้อย่าง ไม่ฝืดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเข้าอย่างง่ายดายเลยนะฮะ โอเคช่างหลบนิดนึงโอเค นะครับนี่ครับเฮียฮงอธิบายให้ดูเกลียวจะต้องลื่นนะครับนี่ฮะ นะครับนี่เราใช้มือนะครับเรายังไม่ใช้เครื่องมือต้องลื่นนะครับ ถ้าเกิดมีการปีนเกลียวเกิดขึ้นหรือน็อตขันไม่ได้แล้วเราอัดเข้าไป นะครับด้วยการที่รถบรรทุกเนี่ยบรรทุกหนักจะเกิดปัญหาล้อหลุดได้นะครับ ฉะนั้นข้อควรระวังที่เฮียฮงบอกนะครับก่อนจะใส่จระบีล้อทุกครั้งประกอบล้อทุกครั้งให้เช็คเกลียวก่อน นะครับนี่เฮียฮงให้ดูนะครับ เนี่ยลื่นมากเลยเห็นไหมฮะเพราะเฮียฮงมีการล้างให้นี่ หนึ่งเกลียวตัวผู้ นะฮะ นี่เกลียวดีหมดเลยมีการทำความสะอาดนะครับมีการหล่อลื่นด้วยจระบีก่อนนะฮะ เกลียวตัวเมีย ก็มีการล้างนะครับ เวลาใส่นี่ครับมันจะได้ลื่นใส่เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ นะเนี่ยพอใส่ปุ๊บนะฮะมันก็จะเข้า นะฮะ อันนี้คือเกลียวล้อหน้านะครับโอเคเดี๋ยวโยงพาไปดูเกลียวล้อหลังครับ ช่างเชิญครับล้อหลังเลยครับ ล้อหลังก็เช่นกันครับ จะเป็นน็อตใหญ่ขึ้นนะครับก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนใส่นะครับ โอเค ด้านนี้ด้านนี้ เห็นไหมฮะลื่นเลยช่างน้องบิดเลยฮะแรงๆครับเห็นไหมครับลื่นเลยโอเค นะครับ นี่ฮะเป็นข้อควรระวัง ก่อนเราจะประกอบจระบีล้อทุกครั้งนะครับเฮียฮงแนะนำให้เราเช็คเกลียวก่อนพอแล้วครับช่างโอเคถอดออกมาเลยครับ นะครับเมื่อมีการเช็คเกลียวเรียบร้อยนะฮะเราถึงจะประกอบทุกอย่างเข้าไป นะฮะนี่ครับเป็นขั้นตอนของศูนย์ที่เฮียฮงดูแลอยู่นะครับเราเช็คทุกขั้นตอนนะครับ เนี่ยฮะเกลียว ดูดีหมดทุกอย่างนะครับมีการทำความสะอาดทั้งตัวผู้และตัวเมีย ก่อนที่เราจะประกอบเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ โอเคช่างขอบคุณมากครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะฮะยังไงยีฮงฝากคลิปยีฮงไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยข้อติดตามอะไรก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยีฮงด้วยนะครับสวัสดีครับ